ป้ากับลุงเป็นผู้แทนโดยชอบชอบโดยกฎหมาย
ค่ะ
โดยมีทนาย
อืม
แต่ว่าสิทธิ์อีหยังหมอให้ป้ากับลุงไปดูแลนี่ข่อยข่อยบ่รู้ข่อยข่อยตกใจอยู่ป้าข่อยก็ย้ำอยู่ว่าข่อยน่ะบ่ต้องการข่อยน่ะบ่ต้องการครอบครองลูกแต่เพียงผู้เดียวอีหยังเด้อข่อยก็แค่อยากอ่าอยากแค่มีสิทธิ์มีสิทธิ์ในการดูแลลูกเพราะซุมื้อนี่ก็ก็บ่ได้สิไปอีหยังมากมายแค่มีสิทธิ์ในการออกสิทธิ์ออกเสียงในการอ่าลูกไปโรงเรียนโรงเรียนมีการคอมเมนต์ว่าโรงเรียนลูกต้องเป็นอย่างนี้นั้นนี้นะอย่างสิคือต้องข่อยก็ต้องมีสิทธิ์ตรงนี้นำแค่นี้แหละพี่น้อง
เรียกได้ว่าเคยเป็นดราม่าเดือดไปแล้วก่อนหน้านี้ค่ะสำหรับทางด้านคุณแพรวพราวแสงทองที่เลิกรากับทางด้านอดีตสามีอย่างคุณบิ๊กผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ส่วนสาเหตุที่เลิกค่ะก็ต้องบอกว่ามันเป็นการจบที่ไม่ค่อยสวยสักเท่าไหร่เพราะว่ามันมีเรื่องราวของบุคคลที่สามเข้ามาเกี่ยวข้องในความสัมพันธ์ค่ะจนทำให้ระยะหลังเนี่ยทางด้านคุณแพรวพราวค่ะจะทำอะไรก็มักจะโดนดราม่าอยู่ตลอดเวลาและล่าสุดค่ะคุณแพรวพราวค่ะได้เดินทางมาเปิดใจในรายการคุยแซ่บโชว์หลังจากที่เกิดเรื่องซึ่งนี่ถือว่าเป็นครั้งแรกค่ะที่คุณแพรวพราวเนี่ยได้ออกมาพูดในรายการแต่ก็ไม่รู้ค่ะว่างานนี้ค่ะเมื่อคุณแพรวพราวเนี่ยออกมาพูดค่ะมันเหมือนว่าจะเป็นการจุดไฟให้มันเดือดขึ้นมาเป็นรอบที่สองหรือเปล่าโดยคุณแพรวพราวค่ะได้ตอบถึงทั้งประเด็นเรื่องของมือมิกเรื่องของสามีเก่าอย่างผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์รวมถึงเรื่องของลูกๆที่ได้มีการฟ้องร้องกันจากทางด้านอดีตสามีโดยในส่วนเรื่องของมือมิกที่หลายๆคนอยากรู้ค่ะตัวคุณแพรวพราวเขาก็ยืนยันว่ากับมือมิกเนี่ยไม่ได้มีอะไรเกินเลยกันจริงๆซึ่งก็งงมากที่อยู่ๆอดีตสามีก็ออกมาไลฟ์จนมันกลายเป็นเรื่องราวใหญ่โตจนต้องได้เลิกกันเพราะก่อนหน้านี้เขาก็บอกว่ามันเหมือนเป็นการเคลียร์กันแล้วก็จบไปแล้วและเขาก็บอกค่ะว่าเรื่องที่เราไปคุยกับมือมิกเนี่ยมันมีเหตุผลหนึ่ง สอง สาม สี่แต่ว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เกินเลยแบบที่เขาว่าและอีกหนึ่งเรื่องค่ะที่ทำเอาเกิดเป็นประเด็นเดือดหลังจบรายการค่ะเมื่อคุณแพรวพราวได้มีการเล่าว่าคุณบิ๊กค่ะเขาไม่โอเคที่จะให้บุคคลที่สามเนี่ยไม่ว่าจะเป็นคุณลุงคุณป้าหรือจะเป็นคนในวงเนี่ยเอารูปลูกเอาคลิปของลูกเขาไปถ่ายทำคอนเทนต์เพื่อหาผลประโยชน์ส่วนตัวแต่ทางด้านคุณแพรวพราวก็บอกว่าใดๆค่ะลูกๆทั้งสองคนเนี่ยตั้งแต่เล็กจนปัจจุบันคุณป้ากับคุณลุงที่เป็นพี่สาวของเขาเนี่ยก็เป็นคนเลี้ยงเด็กๆมาหรือบางครั้งที่ทางด้านคุณป้าคุณลุงถ่ายเนี่ยก็เพราะว่าแฟนคลับค่ะขอบอกให้ป้าเนี่ยถ่ายให้หน่อยนะไลค์ให้หน่อยเพราะว่าอยากเห็นเด็กๆและคุณแพรวพราวค่ะก็ได้พูดกลางรายการดังค่ะว่าตัวคุณแพรวพราวเนี่ยได้มอบอำนาจให้ลุงกับป้าเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมตามกฎหมายแล้วในตัวของลูกๆทั้งสองคนซึ่งงานนี้ค่ะต้องบอกว่าหลังจากนั้นหนึ่งวันค่ะทางด้านคุณบิ๊กก็ได้ออกมาไลฟ์สดเช่นเดียวกันพร้อมพูดถึงว่าเมื่อวานที่เขาพูดว่าเขาได้มอบอำนาจให้ลุงกับป้าเป็นผู้แทนโดยชอบธรรมตามกฎหมายแล้วคุณบิ๊กก็บอกว่าตนเองก็ตกใจเพราะว่า ไม่เคยรับรู้เรื่องนี้มาก่อนเราเป็นพ่อแต่ว่าเราไม่เคยทราบเลยพร้อมบอกว่าตนเองก็ไม่ได้ต้องการจะครอบครองลูกแต่เพียงผู้เดียวนะแต่แค่อยากมีสิทธิ์ในการดูแลลูกๆไม่ได้จะไปอะไรมากมายอยากมีสิทธิ์ในการออกเสียงบ้างในการที่จะเลือกโรงเรียนให้ลูกแต่เรื่องอื่นก็ไม่ได้วุ่นวายอะไรที่ดีกับลูกก็แค่อยากจะทำแต่สิทธิ์ที่ลุงกับป้าได้ดูแลลูกๆเนี่ยคุณบิ๊กก็บอกว่าตนเองเซอร์ไพรส์มากๆค่ะตอนที่รู้ซึ่งก็เป็นที่ทราบกันดีค่ะว่าคุณบิ๊กเนี่ยเขาก็ได้มีการฟ้องร้องทางด้านอดีตภรรยาอย่างคุณแพรวพราวด้วยโดยคุณบิ๊กค่ะเขาก็บอกว่าที่เขาทำที่เขาฟ้องร้องเนี่ยเขาไม่ได้อยากจะเอาชนะใครไม่ได้อยากจะสะใจหรือเอาเมามันแค่อยากทำเพื่อลูกให้ดีต่อลูกเท่านั้นที่มีการยื่นฟ้องร้องไปเนี่ยเขาบอกว่าเขาแค่อยากจะไปเซ็นรับรองในตัวบุตรจะได้มีสิทธิ์ออกเสียงในตัวลูกและในทางกฎหมายคุณบิ๊กเขาก็บอกว่าตัวเขาเนี่ยไม่ได้จดทะเบียนสมรสกับทางด้านคุณแพรวพราวในทางกฎหมายคุณบิ๊กแทบจะไม่มีสิทธิ์อะไรเลยในตัวลูกก็เลยได้ยื่นฟ้องไปเพราะว่าแค่อยากได้สิทธิ์ในตัวลูกเท่านั้นซึ่งก็ต้องบอกว่าตอนที่คุณบิ๊กค่ะเขาไลฟ์สดพูดถึงเรื่องนี้ค่ะเขามี เอฟ ซี หลายท่านเข้ามาคอมเมนต์สนั่นกันถึงเรื่องราวดังกล่าวเลยค่ะ
ไทยนิวสื่อออนไลน์คุณภาพที่รวบรวมทุกไลฟ์สไตล์มาเสิร์ฟคุณทุกวัน อย่าลืมติดตามข่าวด่วนคลิปดีๆและสาระความบันเทิงครบรสได้ทุกช่องทางที่ไทยนิว